สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาทอดหมู เค เอฟ ซี วันนี้ผมใช้สันคอหมูนะครับ สันคอหมูมันจะนุ่มครับผมเดี๋ยวผมจะทำการหมักก่อนนะครับ โดยใช้ผงหมักไก่ นี่ นายหัวนะครับ ลงไปช้อนหนึ่ง นี่ เสร็จแล้วเทน้ำลงไปผสมหน่อยหนึ่งครับ พอให้ผงหมักละลาย แค่นี้พอแล้ว ทีนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เดี๋ยวจะหมักทิ้งไว้สักชั่วโมงหนึ่ง เพราะว่ามันเข้าเนื้อเร็วมาก เดี๋ยวเราไปทอดกันนะครับ สำหรับเมนูนี้ผมว่าเอาไปทำขายได้นะนะครับทอดแบบ ไก่ เค เอฟ ซี เลยนะครับ คลุกแป้งจุ่มน้ำทอดนะครับแล้วเอาไปสับขายไปหั่นชิ้นขายขายเป็นขีดก็ได้นะครับผมว่ามันทำขายได้นะ มันไม่มีคนทำขายเลย ผมว่าน่าจะเป็นเมนูอืมแปลกๆ อืม ถ้าใครสนใจเอาไปต่อยอดได้นะครับหมูทอด ส่วนน้ำจิ้มก็ไปคิดค้นเอานะครับเป็นน้ำจิ้มแจ่วหรือเป็นน้ำจิ้มอะไรก็ได้นะ เอาไปต่อยอดเอานะครับวันนี้ผมจะมาทอดให้ดูนะ วันนี้ใช้ เนื้อสันคอหมูนะครับเอาหมักทิ้งไว้ก่อนสักชั่วโมงนึง อ่ะวันนี้มาดูวิธีการทอดครับทีนี้ วันนี้ใช้กระทะทอดนะครับผม จุดเตาก่อน อืมเปิดไฟแรงเลย อ่ะ เรามาทำการทอดกันเลยครับผม อันดับแรกเราก็เอาหมูเนี่ยหั่นเป็นชิ้นบางๆครับผมเป็นชิ้นให้เหมือนสันในนะครับเอามาจุ่มนี้ จุ่มน้ำก่อน แล้วก็ตัก ไปใส่แป้งเลยครับ เพื่อนๆสามารถแชร์คลิปเก็บไว้ดูได้นะครับผมเอาไปทำเอาไปต่อยอดทำขายได้นะผมว่า หมูทอดสูตรนี้ ผมว่ายังไม่มีใครทำนะครับ ลองดูนะครับ ป๊าบ อันนี้ขยับไปก่อน ปั๊บ ผมว่าน่าจะขายดีด้วย ถ้าไปทำขาย เพื่อนๆลองเอาไปต่อยอดดูนะครับ ผมแค่เป็นแนวทางให้นะครับ เอาไปต่อยอดทำขายเอานะครับ แต่ วิธีนี้ผมเคยทำแล้วทำให้เด็กๆกินและเด็กๆบอกชอบมากเลยนะครับ หมูสูตรนี้นะครับ มันจะแป้งมันจะกรอบแล้วเนื้อข้างในมันก็จะนุ่ม เพราะว่าเป็นเนื้อสันคอครับผม ผมเลือกใช้เนื้อสันคอนะครับ เนื้อสันคอมันจะนุ่ม แต่ส่วนอื่นยังไม่เคยทอดครับ พวกสามชั้น พวก สะโพก พวกอะไรพวกนี้ยังไม่เคยทอดนะครับ แต่แล้วก็มาคลุกแป้งกับหมูรอบที่สองเลยนะครับ กะละมังมันเล็กนะครับ มันก็จะคลุกยากหน่อยนะครับผม สาเหตุที่ทุกคนที่ไปลองทำอ่า ที่ทอดไก่บอกว่าเกล็ดไม่ขึ้นก็นี่แหละครับผมอุปกรณ์ในการทอดมัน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 แคบมันเล็กไปนะครับผม แล้วมันคลุกแป้งก็ยากหน่อยนะครับ นะครับแต่วันนี้ผมทอดหมูนะครับผมทอดหมูให้ดูนะครับ เอาไปทำกินเอาไปทำขายครับผมผมแค่ ชี้แนะแนวทางให้นะครับ อ้าวเรียบร้อยแล้ว มาสะบัดเลยทีนี้ ดูสิ ดูสิดูสิดูสิโอ้โห ดูเกล็ดแป้งครับท่านผู้ชม ดูสิ เอาไปทอดเลยครับ ความร้อนได้แล้วเอาลงไปเลยอืม ผมจะทอดแค่เจ็ดนาทีพอนะครับเอ่อเหมือนสันในไก่นั่นนะครับผม ผมจะใช้เวลาทอดแค่เจ็ดนาทีนะครับผมทำเหมือนกับสันในไก่เลยนะครับผมใช้ความร้อนที่หนึ่งร้อยหกสิบองศานะครับผมน้ำมันก็จะเดือดประมาณนี้นะครับผมรักษาอุณหภูมิให้คงที่นะครับ เดี๋ยวผมเอาลงได้แค่นาทีหนึ่งมาดูเกล็ดแป้งนะดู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  เห็นไหมครับ โอ้โหสวยมากเห็นไหม
อืม หมูก็เป็นเกล็ด
ใช่เอาไปทำขายได้นะครับผมเนี่ยเนี่ยเอาไปลองไปต่อยอดดูนะครับผมเนี่ยผมชี้แนะแนวทางให้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นหมูเป็นไก่นะครับผม นี่ไปขาย ขีดละสี่สิบบาทก็ได้นะ น่าจะได้ แล้วก็ทำน้ำจิ้มพวกน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มอะไรก็ได้ไปคิดค้นสูตรเองนะครับผมเออ นะครับเอาลองไปต่อยอดดูนะครับผมแปลกใหม่ด้วยนะครับไม่มีใครทำขายนะครับแบบนี้นะครับผมลองดูครับ เอาพอได้พอได้เจ็ดนาทีแล้วนะครับเอามาเอาหมูขึ้นเลยนะครับผม เดี๋ยวขึ้นก่อน
โอ้
นะครับ
เกล็ดสวยเหมือนไก่เลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปหั่นกันเอาขึ้นก่อน เห็นไหมครับ
อืมสวยมาก
อืม
กรอบนอกนุ่มในอะเนี่ย
นุ่มในแน่นอนเพราะว่า เอ่อ เนื้อสันเอ้ยไม่ใช่เนื้อสันคอเนาะเนื้อสันคอมันจะนุ่ม
ปิดแก๊ส
ดูครับ
โอ้
มองเผินๆก็อาจจะเป็น <laughs> เหมือนไก่ไก่ เค เอฟ ซี เนาะแต่ไม่ใช่ไก่นะครับนี่เป็นหมูนะครับหมูทอดนะเป็นเนื้อสันคอนะครับ
สวยมาก
ยังไม่เคยลองไอ้พวกอะไรนะสามชั้นนะสามชั้นก็น่าจะทอดได้เหมือนกัน อ่าลอง ทีนี้เรามาหั่นดูครับผมแล้วชิมดู โอ้โหเสียงหั่นไหนใกล้ตะกล้อง อือหือดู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  เอาชิมดูดิ
ดูเนี่ยดูเนื้อดิดูเนื้อดิ ฉ่ำไหม โอ้ฉ่ำๆเลยค่ะ
นะชิมดูดิ อืมหมูนุ่มมากเลย แป้งกรอบด้วย เอาไปลองทำ เอาไปลองทำขายดูนะครับผมอืมทำกินเด็กก็ชอบนะครับผมเด็กๆบอกอร่อยเลยครับ ไปลองทำขายดูเอาไปต่อยอดดูครับผมนะครับอันนี้ผมแค่เป็นแนวทางให้นะครับผมไปลองดูครับ